สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Leader Insight ประจำวันพฤหัสบดีนะครับ วันนี้เป็นวันพฤหัสบดีที่ สิบเจ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ มาพบกับ อาจารย์วีระศักดิ์โควสุรัตน์นะครับ วันนี้ ยังมาในฐานะของกรรมการ มูลนิธิอาสาพึ่งพายามยากอยู่นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของแผนรับมือภัยพิบัติ อาจารย์เห็นหลายๆอย่างนะครับว่ายังมีจุดอ่อนที่จะต้องแก้ไขอยู่มาก สวัสดีครับอาจารย์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีคุณธีระครับ สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับ ใน สามสัปดาห์ที่ผ่านมานี้ ผมคิดว่าคนไทย ตื่นตกใจพอสมควร กับภัยพิบัติที่เกิดขึ้น แล้วก็เกิดขึ้นรวดเร็วมาก และไม่ใช่แค่คนไทยตื่นนะครับ ชาวโลกก็ตื่น ในยุโรปน้ำท่วมอย่างร้ายแรงเมื่อเดือนที่แล้วใน ลุ่มน้ำดานูบ แล้วก็ เสียชีวิตกันเยอะมากในยุโรป ในสหรัฐอเมริกามีเฮอริเคนเข้าต่อกันสองลูก ไซส์ใหญ่ๆทั้งคู่ ในเดือนเดียวกัน ถึงขนาดที่ประธานาธิบดี โจไบเดนของสหรัฐประกาศ งดเดินทางต่างประเทศงดทุกภารกิจเพื่อจะเฝ้าอยู่กับฟีมา ฟีมาเป็นองค์กรกลางของ รัฐบาลกลางสหรัฐที่ใช้ในการรับมือภัยพิบัติ แล้วก็ผู้บริหารของฟีมาขึ้นแถลงผ่านรายการโทรทัศน์ ของสหรัฐ กลายเป็นข่าวไปทั่วโลกว่า ถ้าหากเพราะเขาต้องสั่งอพยพคนออกจากแทมปาฟลอริดา เป็นล้านคน รถติดในขณะขาออกเลยนะครับแล้วคนที่ยังอยู่ ก็พยายามจะไปเติมน้ำมันเพื่อจะ สำรองพลังงานเอาไว้แล้วก็เกิดการแย่งชิงการเติมน้ำมันกันน้ำมันขาดแคลน และต่อมาเขาก็ต้อง ตัดไฟถึงขนาดที่ฟีมา ให้ตัดน้ำเพื่อจะไม่ให้มีน้ำประปาใช้แล้วบังคับให้คนออกจากพื้นที่ และแถลงครั้งสุดท้ายบอกว่า สำหรับชาวอเมริกันที่ยังไม่ยอมออกจากพื้นที่อพยพขอให้ช่วยเอา magic marker เขียนชื่อ และเบอร์โทรศัพท์ของญาติของคุณที่จะติดต่อได้เอาไว้ที่แขนของคุณ เพราะว่าเราจะไม่ส่งคน เข้าเจ้าหน้าที่เข้าไปเสี่ยงชีวิต เพียงเพื่อจะไปหาคุณกลางพายุเราจะต้องรอจนกว่าพายุสงบผ่านเราจึงจะเสี่ยงชีวิตของเจ้าหน้าที่เราเข้าไปและเมื่อนั้น คงจะได้ใช้ข้อมูลที่คุณต้องเขียนเอาไว้เป็นเบอร์โทรศัพท์และชื่อของญาติที่คุณอยากให้เราติดต่อแล้วความหมายก็คือฟีมาเตือนแบบทั้งขู่ทั้ง คือไม่เคยเห็นการเตือนแบบนี้มาก่อนเลยนะครับ เรียกว่าถ้าคุณอยู่คุณตายแน่ อันนั้นเป็นระดับโลกเลย ตอนนี้โลกตื่นขึ้นมาแล้วผมก็เห็นว่า เวทีเสวนาในประเทศไทย ในช่วงหนึ่งเดือนนี้และเดือนหน้า เต็มไปด้วยหัวเรื่องเกี่ยวกับเรื่อง การบริหารความเสี่ยง แผนรับมือ กับภัยพิบัติทางธรรมชาติที่มีแต่จะเกิดขึ้นบ่อยขึ้น แรงขึ้น และไม่มีที่ไหนที่ปลอดภัย วันที่ สิบสาม ตุลาคมที่ผ่านมาเป็นวันอาทิตย์ และเราก็เลยมีราชการประกาศเป็นวันหยุดเพิ่มเติมในวันที่ สิบสี่ เป็นวันหยุดชดเชย อันเนื่องมาจากการเป็นวันนวมินทรา ราชาเนี่ยนะครับ ก็คือ วันที่พวกเรามาร่วมกันน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ในวันที่ท่าน สิ้นพระชนม์ เหตุการณ์ครั้งนั้นเป็นเหตุการณ์หนึ่งนะครับที่เราได้เห็น พลัง คนไทย ร่วมกันตลอดทั้งปีออกมาทำคุณงามความดีเพื่อแผ่นดินถวายเป็นพระราชกุศล คุณจิระคงจำได้ท่านผู้ฟังคงจำได้ ว่าในวันที่จะถึงวันออกพระเมรุจริงๆวัดหลวงทั่วประเทศจัดพิธีในการ ให้ประชาชนขึ้นเมรุ วางดอกไม้จันทร์ ร่วมไปกับพิธีที่ถ่ายทอดเข้ามาจากท้องสนามหลวง แล้วก็ประชาชนไปเกือบจะเรียกว่าไม่มีวัดไหนที่เป็นวัดหลวง ที่ไม่มีใครไปหรือไม่น้อยเลยแม้แต่วัดเดียว เหตุการณ์ครั้งนั้นเลยเป็นที่มาที่ทำให้เราได้รู้จักว่า แม้ฝนตกอย่างหนักแต่ก็ยังมีสุภาพสตรี เธอเป็นครูนะครับแล้วเธออายุสามสิบเอ็ดเธออุ้มท้อง ที่ท้องโตพอสมควรแล้วล่ะ สวมชุดชวนชุดดำแล้วก็จะตั้งใจจะไปพาลูกไปวางดอกไม้จันทร์เพื่อให้ลูกร่วมใน ความทรงจำครั้งประวัติศาสตร์ของแผ่นดิน ในชีวิต ให้ทันแม้ลูกยังไม่เกิด แต่เนื่องจากวัดที่เธอไป ที่สงขลานั้น คนแน่นมาก เธอเลยตัดสินใจพร้อมกับ ญาติพี่น้องอีกจำนวนหนึ่งขับรถไปอีกร้อยกิโลมุ่งไปจังหวัดสตูล แล้วก็หวังว่าที่แถวนั้น คิดว่าคงจะ มีแต่ชาวอิสลามเขาคงทำพิธีส่วนของเขาไม่ได้มาที่วัดกันเยอะมากแต่ที่ที่นั่นก็ยังคนเยอะมากอยู่ดีแล้วเธอก็ฝ่าฝน แล้วก็ ขึ้นสู่ เมรุเพื่อจะวางดอกไม้จันทร์ ช่างภาพคนหนึ่งที่อยู่ในแถบนั้น ถ่ายเก็บภาพบรรยากาศภาพนั้นเอาไว้ได้ แล้วก็ภาพนั้นก็ไวรัลในเวลาต่อมานะครับ ภาพเหล่านั้นเป็นความทรงจำที่เราได้เห็นและเราได้จดจำเอาไว้ผ่านไปแปดปี เรายิ่งทำให้ นึกถึงนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าสอนพวกเราทำให้เราดูมาตลอดรัชกาลของพระองค์ในการครองราชย์เจ็ดสิบปี คือท่านทำเรื่องน้ำเยอะมากๆตั้งแต่เรื่องการรู้จักน้ำเคารพน้ำเก็บกักน้ำเบี่ยงน้ำ แม้กระทั่งว่า น้ำทิ้งก็เอามาดูแลบริหารจัดการ น้ำขังก็จัดการน้ำท่วมท่านก็ทรง พระราชทานคำแนะนำ แล้วก็ เป็นที่มาของการ ทรงประดิษฐ์กังหันน้ำชัยพัฒนา นั่นเป็นเรื่องการรับมือกับน้ำ ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าสอนพวกเราทุกคนยาวนานนะครับ มากลับมาที่เรื่องใน ภัยพิบัติที่โลกเผชิญและไทยก็ต้องพบแม้ว่า ภัยที่มาโดนในไทย ในรอบนี้ เราบอกว่าหนักแต่เมื่อเทียบกับเพื่อนบ้านและอีกหลายๆที่ในโลก เรานี่ยัง ยังเบาเลยนะครับ แต่ในสเกลของความเสี่ยง จากภูมิอากาศเปลี่ยนแปลงโลกร้อนอุณหภูมิทะเลสูงขึ้นและไม่มีท่าทีจะลดลงมีแต่จะสูงขึ้นเรื่อยๆแปลว่าไอน้ำจะระเหยขึ้นไปในชั้นบรรยากาศ มากขึ้นกว่าที่เราเคยรู้จักมายาวนาน มนุษย์ไม่เคยรู้จัก อากาศที่มีไอน้ำขึ้นไปลอยอยู่ในชั้นบรรยากาศเยอะขนาดนี้ เมื่อ ไอน้ำซึ่งควรจะอยู่ในทะเลมันขึ้นไปอยู่บนท้องฟ้า มันก็พร้อมจะลงที่ไหนก็ได้แล้วครับมันไม่ต้องอยู่ใน สนใจแค่ว่าชายฝั่งหรือไม่ชายฝั่งเพราะทีนี้มันลอยตัว อยู่ข้างบนเหลือแค่ว่า สภาวะอากาศความกดอากาศ ที่ไปอยู่ข้างบน มันลงตัวเมื่อไหร่มันก็พร้อมจะเทลงมาเป็นฝนโดยไม่สนฤดูกาลนะครับ แผนรับมือภัยพิบัติจึงเป็นเรื่องที่เราจะต้องเอามาปัดฝุ่นพูดกันใหม่เยอะมาก ภัยพิบัติที่ดูเหมือนว่าจะเขย่าคน ทั้งวงการในประเทศไทยผ่านสื่อสารมวลชนน่าจะสามเรื่องใหญ่ๆในปีนี้ อันแรกก็จะเป็นเรื่องของที่แม่สายที่เชียงราย ตอนนั้นมาพร้อมกับโคลนและจนกระทั่งบัดนี้โคลนยังไม่ไปถึงไหนเลยนะครับ เริ่มเคลียร์ได้เฉพาะบนถนนเมน ตอนนี้ในบ้านในเรือนในครัวในห้องที่วงกบ ยังเป็นอุปสรรคอยู่แม้จะใช้ รถตักคันเล็กที่สุด เขาเรียกมันว่าแรปเตอร์ มันจะเป็นขนาดไม่เกินหนึ่งตันเนี่ยนะครับน้ำหนักหนึ่งตันเข้าไปแล้วพื้นบ้านน่าจะยังไม่ทรุดเพราะถ้าจอดรถกระบะได้ก็แปลว่าจุดนั้นรถตักชนิดนั้นเข้าไปได้แต่มันเจอวงกบครับ มันก็จะได้แต่ยื่นแขนเข้าไปตัก สิ่งที่ต้องชื่นชมที่สุดก็คือบรรดาหนุ่มสาวเหล่านี้แหละครับ หนุ่มสาวเดินทางกันมาจากที่ไกลๆต่างจังหวัด ข้ามอำเภอข้ามเมืองบ้างก็มาจากในเชียงรายแล้วเนี่ยครับภาพที่กำลังฉายอยู่นี้ คือภาพตอนที่โคลน ด้านบนแห้ง ด้านล่างเปียก นั่นคือสภาพที่ว่ารถตักมันไปได้สุดทางก็เท่าที่มือ ในภาพนี้ แต่แตะโดนนะครับเนี่ยคือล้วงกันเต็มที่ละได้แค่นี้ ชิ้นถัดไปคงจะต้องเป็นเรื่องของการใช้รถดับเพลิง เข้าไปจอดให้ถึงใกล้บ้านนั้นที่สุดลากสายเข้าไปแล้วฉีด แล้วฉีดแล้วฉีดเสร็จแล้วเนี่ยโคลนมันก็จะอ่อนตัวแต่ว่าคนนะครับที่ต้องเป็นคนไปลากมันออกมาส่วนภาพนี้เป็นภาพที่เปรียบเทียบก่อนและหลังนะครับเหตุการณ์ในเมื่อตอนที่ผมยังเป็น รัฐมนตรีร่วมรัฐบาล นั่นก็คืออันนี้เป็นพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลปัจจุบันรัชกาลที่สิบที่ท่านทรง ต้องการให้ไปจัดการแก้ไขกับเรื่อง กลุ่มบ้านที่อยู่ตามริมคลอง ในกรุงเทพเช่นที่คลองลาดพร้าว คลองอื่นๆอีกหลายคลองนะครับ ภาพบน สองพันห้าร้อยสิบสอง คือภาพณปัจจุบันของเวลานั้น ว่าแต่ละบ้าน ก็อยู่กันแบบ ทรุดโทรมแต่ว่าเขาอยู่จนชิน แล้วก็เขาอยู่ใกล้แหล่งงานแล้ว ถามว่า มันก็ไม่มีใครสามารถไปทำอะไร เพราะจัดการยากลำบากมาก แต่ครั้งนั้น ด้วย พระราชดำริก็มีการดำเนินการตามโครงการตามพระราชดำริรัฐบาลกองทัพและหน่วยต่างๆกทมและใครต่อใครก็เข้าไปช่วยกันทำ เพื่อจะเจรจา หรือแต่ไม่ย้าย หรือขยับเท่านั้น แล้วก็ลงมือสร้างสิ่งปลูกสร้างที่เป็นภาพล่าง สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นวันเปิดใช้ และชาวบ้านกลุ่มเดิมที่เคยอยู่ในภาพบนก็ย้ายอยู่บนที่ตั้งทำนบ ทำทำเลเดิม อาจจะไม่พิกัดเดิมแต่ว่าได้ที่อยู่อาศัยที่เป็นระเบียบเรียบร้อยปลอดภัยจัดการง่ายและได้กำลังใจ ผมคิดว่าภาพคู่นี้ทำให้เราเห็นภาพนะครับ ว่านั่นน่ะคือสิ่งที่ นี่ขนาดว่าไม่ได้เกิดภัยพิบัติมหาภัยพิบัติมหาโคลนถล่มที่เข้ามาตรงนั้นเลยนะครับ แต่เมื่อรื้อแล้วจัดการใหม่ให้เขาอยู่ขยับนิดหน่อยไปอยู่ในที่ปลอดภัย ได้กำลังใจ แล้วก็ได้กลายเป็นทัศนะที่น่าน่าน่าชมของคลองไม่มีสิ่งกีดขวางลำน้ำ คนที่ไม่อยู่ที่นั่นก็รู้สึกว่าเออดีจังเลย ทัศนะของเขาดูออกมาแล้วมันก็เป็นภาพที่มันควรจะเป็นไม่ใช่ภาพบนที่มองไปแล้ว ทั้งสังเวชทั้งเวทนาแล้วก็ห่วง รวมไปถึงว่า เป็นการปลูกสร้างลุกล้ำลำน้ำ ตรงนี้ครับที่ผมคิดว่าการแผนรับมือภัยพิบัติต้องคิดอะไรสเกลอย่างนี้แหละ สำหรับนับแต่นี้ต่อไปเพราะภัยเรื่อง แล้งเรายังต้องรับมือกันต่อไปนะครับแต่ภัยเรื่องท่วมไม่ว่าจะท่วมที่ แม่สายเชียงรายท่วมที่เชียงใหม่แบบฉับพลัน ในขนาดว่าผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ เป็นคนขยันหมั่นเพียรแล้วก็ร่วมกับพวกเราในการ สู้ฝุ่นทำแผนแต่ละปีให้ดีขึ้นแล้วก็เห็นผลดีขึ้นเรื่อยๆจริงๆด้วยนะครับในเรื่องปัญหาฝุ่นที่เชียงใหม่แต่มันก็ยังต้องทำอีกเยอะ แต่กระนั้นก็ตามน้ำท่วมเชียงใหม่คราวนี้ก็ปุบปับมาก ก็ยังดีว่าแผนรับมือภัยพิบัติของบรรดาปางช้างซึ่งปกติแล้วที่แม่แตงจะอยู่กันเต็มไปหมด แม่ปะแม่แตงแม่ริมอยู่เต็มไปหมด แล้วเราก็เลยมาเกิดดราม่าที่คนตกอกตกใจภาพนี้ก็จะเห็นว่า คนจากปางช้างต่างๆระดมกันเข้าไปเพื่อจะไปช่วยอีกหนึ่งปาง ที่ถือได้ว่าอยู่ต้นน้ำแต่ว่าเขาย้ายช้างของเขา ไม่สำเร็จไม่ไม่ทัน อันนั้นก็นำมาสู่การ สนทนากันเกี่ยวกับเรื่องแผนรับมือภัยพิบัติเพราะของเหล่านี้ไม่มีใครอยากให้เกิด แต่เมื่อเกิดแล้วแผนรับมือต้องมีมีต้องซ้อมซ้อมต้องเห็นผลถ้ายังไม่ได้เห็นผลต้องทำแผนใหม่แล้วซ้อม อันนี้ก็เป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับ เมื่อเล่ามาถึงท่านนี้ ผมก็ยังอยากจะบอกว่าตอนนี้น้ำลดนะครับเชียงใหม่น้ำลดแล้วน้ำเดินทางออกจากเชียงใหม่ไปที่ ลำพูนแล้ว บางส่วนของลำพูน เกิดน้ำท่วมขังเริ่มส่งกลิ่น แล้วก็ทีมอาสาสมัครก็ สายหลายชุดเขาก็ตามตามไปช่วยนะครับแต่ทีมที่ไหนที่ยังคาอยู่ที่เชียงรายเขาก็ยังช่วยดูแลเชียงรายเพราะทีมที่เคยเคยมาเชียงรายอันนั้นจะเป็นช่วงตอนน้ำโคลนหนักๆถล่มหนักๆแล้วก็คลื่นแรงๆแต่ต้องชื่นชมนะครับมูลนิธิกระจกเงาแล้วก็น้องๆจิตอาสาต่างๆร่วมกับเครือข่ายสารพัดมูลนิธิยังคงทำความสะอาดบ้านเรือนให้กับ พี่น้องประชาชนที่แม่สายรายชุมชนกันอยู่ พวกเราที่อยู่ในมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากก็ช่วยเหมือนกันแล้วก็ได้มีโอกาสในการแบ่งปันข้าวปลาอาหารโรงครัวพระราชทานต่างๆเข้าไปช่วยอยู่เป็นระยะระยะ ผมอยากจะเล่าให้ฟังตรงนี้เลยครับเพราะผมต้องชื่นชมเขาจริงๆ ก็คือว่า เราได้เห็น ความร่วมมือที่ภาคประชาชนมีในคราวนี้ ดีมากๆเรื่องการเข้าไปล้างทำความสะอาดนี้ มือไม้ไม่พออย่างที่ผมเล่าเครื่องจักรเติมเข้าไปจนกระทั่งเครื่องจักรพอ แต่ว่ามือไม้ก็ยังต้องทำในสิ่งที่เครื่องจักรทำไม่ถึง ที่กระจกเงาได้ร่วมกับสายการบินแอร์เอเชียทำความตกลงและสายการบินแอร์เอเชีย ให้ตั๋วฟรีวันละสิบที่นั่งสำหรับคนที่เข้าไปเป็นอาสาสมัคร ที่ได้รับเลือกแล้วที่จะเดินทางเข้าไปช่วยเพิ่มมือไม้ในการแก้ไขปัญหา เรื่องของโคลน ที่อยู่ในบ้าน ภาพนี้เป็นเรื่องของการใช้ รถขนน้ำ ซึ่งก็ต้อง ห่วงนะครับว่าในระหว่างนี้อากาศจะเริ่มแห้งเริ่มเย็นแล้วรถขนน้ำเหล่านี้มาจากที่ไกลๆก็เยอะนะครับมาจากข้ามจังหวัดมาจากพะเยามาจาก จังหวัดข้างเคียงนะฮะพื้นที่อบต.ข้างเคียง เขาต้องเตรียมละหน้าหนาว อาจจะเกิดเหตุเพลิงไหม้ การที่รถน้ำของเขาไม่อยู่ในพื้นที่แล้วต้องไปช่วยในพื้นที่อื่นเขาก็อยู่ในความเสี่ยงเพราะนั้นก็ต้องแผนรับมือภัยพิบัติมันก็ต้องคิดไม่ใช่แค่จุดที่มีภาพ คุณจิระคงจะเห็นภาพนะว่างั้นแผนรับมือภัยพิบัติของประเทศไทยนับแต่นี้ไป สำคัญมากจริงๆแล้วผมก็คิดว่ามันเป็นช่วงเวลาสำคัญนะครับที่ทำให้บรรดานักวิทยาศาสตร์ นักสังคมศาสตร์ นักสื่อสารมวลชน นักจิตวิทยาผู้นำชุมชนหน่วยงานและแม้กระทั่งองค์กรราชการและหน่วยงบประมาณเนี่ย จะถือโอกาสแบบนี้ครับ ประเดิมเลยฮะผมไม่ได้หวังว่ามันจะต้องทำเสร็จสำเร็จหมดครบทุกเรื่องในปีเดียวแต่น่าจะเริ่มปีนี้เป็นที่ตั้ง แปดปีผ่านไปหลังจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าสวรรคต นี่ คือการ เกิดเหตุ ที่รู้แล้วว่ามีแต่จะเกิดเหตุทำนองแบบนี้มากขึ้นบ่อยขึ้นทั่วถึง แล้วก็ภาคประชาชน ก็ยังคงต้องเผชิญกับภาวะ ความขัดสนทางเศรษฐกิจ แต่ว่าภัยพิบัติไม่รอเศรษฐกิจใครทั้งสิ้นแล้วมันก็เดินเข้ามาเลยมันทำมันลุยเลย
ผมจำได้อาจารย์
สัปดาห์ที่แล้ว ครับ
ตอนที่เป็นวัยรุ่นเนี่ยนะฮะมีการอบรมสิ่งที่เรียกว่าบรรเทาสาธารณภัย ในทุกๆกลุ่มของประชาชนเลยตรงนั้นเนี่ยได้ความรู้มากติดตัวมาถึงทุกวันนี้เลยฮะอันนี้ผมว่าเรา
จริง
หลังๆเราไม่ค่อยเกี่ยวไม่ค่อยเห็นนะก็ปล่อยเป็นหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องแต่ว่า หน่วยบรรเทาสาธารณภัยจะมาอบรมประชาชน เรียกว่าแทบทุกพื้นที่เลยด้วยที่จะช่วยได้เยอะนะ
ใช่อันนั้นจะช่วยได้มากเลยครับแล้วเราก็ดีใจนะครับ บรรดาฮีโร่ทั้งที่เรารู้จักในหน้าจอ แล้วคนที่ไปเป็นฮีโร่ที่เราไม่รู้จักชื่อของเขาเลยอีกเยอะแยะเลยนะครับ เขาได้ไปผ่านประสบการณ์นั้นละผมคิดว่าถอดความรู้เอามาทั้งเผยแพร่ ฝึกอบรมแล้วก็กระจายให้ไปถึงหมู่หมู่ประชาชนทั้งหลาย ให้รู้พื้นที่ที่ไม่เคยโดนน้ำท่วม ต่อไปมันจะโดนน้ำท่วมได้นะ ตัวอย่างของเชียงใหม่นี่เป็นตัวอย่างง่ายมากเลยนะครับแม่น้ำปิงเอ่อล้นทุกปีแต่มันไม่เคยท่วมแบบนี้ มากขนาดนี้ นะหรือแม้กระทั่งนะครับการบริหารจัดการประตูน้ำเพื่อจะเปิดให้น้ำมันไหลออกจากเมือง มันเป็นข้อมูลที่ จริงๆเขาก็เปิดเผยแต่ไม่ค่อยมีคนไปดูดู จนกระทั่งมีผู้เชี่ยวชาญบางคนเขาไปตรวจสำรวจดูว่าเอ๊ะประตูน้ำผ่านเข้าเมืองตอนเข้าตอนน้ำเข้าเชียงใหม่เนี่ยมันอัตรา กี่ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที แล้วทำไมประตูน้ำที่ท้ายๆตอนที่จะไปเชื่อมลำพูนทำไมอัตราการไหลออกของมันมันไม่ค่อยสอดคล้องกัน เขาก็ไปไล่ดู ก็ดูเหมือนว่าจะได้ข้อมูลว่าประตูน้ำบางบานชำรุด นะก็ยังไม่โทษใครนะครับแต่เป็นแต่เพียงว่าของแบบนี้ คนที่อยู่ในพื้นที่ เขาจะต้องรู้เลยว่าอะไรบ้างที่เกี่ยวกับภัยที่มันจะมาถึงเขา และอะไรที่มันเกี่ยวข้องในการที่จะช่วยลดความเสียหายให้เขาได้ ก็จะได้มีคนไปตามดูนะครับ สมัยที่ผ่านมาคุณจิระคงจะจำได้ว่าสมัยก่อนก็จะมีปัญหาว่าในกทมว่าเครื่องสูบน้ำจากสถานีนี้ส่งไปสถานีนั้นบางสถานีไม่มีน้ำมันบางสถานีไม่ได้สูบด้วยซ้ำไปบางสถานีเครื่องเสีย แล้วก็ถ้ามันสูบได้มันจะทำให้น้ำรอการระบายมันเคลื่อนไปได้เร็วขึ้นกว่านี้มากเพราะว่ากรุงเทพนั้น มันอยู่ในแอ่ง ที่บางพื้นที่มันระดับน้ำต่ำกว่าน้ำทะเลด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้นการบริหารจัดการแผนรับมือภัย จึงสำคัญมากขึ้นทุกทีครับ แล้วมันก็ควรจะเป็นความรู้ที่ไม่ใช่มีเฉพาะเจ้าหน้าที่ มันควรจะมีในภาคประชาชนภาคชุมชนที่จะรู้เลยว่าหัวน้ำมาจากไหนมักจะไปทางไหนใช้เวลานานเท่าไหร่ถ้ามันต้องท่วมเราในปีนั้นมันท่วมที่เท่านี้ที่เวลาที่ คุณยะจำได้ไหมฮะว่า แม้กระทั่งปีนี้ที่บอกว่าน้ำท่วมจังหวัดเชียงใหม่วัดที่สะพานหนึ่ง เอส หนึ่ง น้ำน่าจะถึงห้าเมตรประชาชนที่อยู่ที่เชียงใหม่นึกไม่ออกครับว่าห้าเมตรห้าเมตรของใคร ห้าเมตรจากก้นแม่น้ำและห้าเมตรจากก้นแม่น้ำแปลว่าฉันเนี่ยอยู่ตรงไหนของ ขอบน้ำ ไม่รู้ ไม่รู้ว่าจะยกขึ้นกองอิฐสักเอาอิฐมาสอดใต้โต๊ะใต้เก้าอี้ใต้เครื่องเย็บจักรเย็บผ้าหรือว่าเครื่อง ปั่นผ้าเครื่องซักผ้าสักกี่ก้อนดีหรือจะหมายหมายความว่าให้ฉันยกทุกอย่างขึ้นชั้นสองไปเลย หรือจะให้ฉันออกจากพื้นที่ไปเลยเพราะน้ำมาแล้วมาไม่ทันแล้ว อย่างนี้เป็นต้นนะ อันนั้นเป็นที่มาที่พวกเรานะที่สภาลมหายใจกรุงเทพนอกจากประชุมเรื่องฝุ่นเลยต้องประชุมแจกความรู้เรื่องน้ำให้แก่กันไปด้วยว่า เนี่ยน้ำที่ท่วมบ้านไหนในปีนี้ช่วยเอา ตะปูเนี่ยไปตอกไว้ที แล้วก็เอาดินสอเขียนเพราะปากกาเนี่ยมันจะเลือนให้เอาดินสอครับเขียน เขียนที่ขอบตะปูนะตอกให้อย่าให้มันหัวมันยื่นออกมาจนเป็นอันตรายกันแล้วกันนะครับตอกบ้านนั่นแหละตอกรั้วนั่นแหละ หรือถ้าไปขีดเอาไว้ที่เสาไฟฟ้าก็ได้เพื่อจะมาร์กเอาไว้แล้วใส่ เดือนปีเอาไว้ว่าเนี่ยคือระดับน้ำที่ท่วมสูงสุดใช่บางที่มันนานพอที่มันจะปล่อยคราบน้ำไว้แต่ทิ้งไว้สักพักหนึ่งคราบน้ำมันจะค่อยหายไปนะครับ แต่ถ้า เป็นบ้านเราตอกไว้เลยฮะเพราะว่ารอบหน้า ฝนมาอีก เราจะรู้เลยว่าคราวที่แล้วที่มันเคยขึ้นสูงสุดมันสูงสูงระดับนี้อย่าใช้ความจำแล้วก็ แต่นี้จะเริ่มรู้แล้วว่าควรจะยกย้ายกันระดับไหนขนาดไหนเพราะว่าระดับพื้นของแต่ละบ้านแต่ละเรือนแต่ละถนนแต่ละตรอกซอยมันไม่เท่ากัน ไม่รู้หรอกครับ เพราะฉะนั้นการมี การ ขีดระยะเอาไว้ว่านี่คือมาร์คที่จำได้ว่าณวันที่เท่านั้น เดือนนั้นมันเป็นแบบนี้ก็คือ ปลายหน้าฝนของปีหกเจ็ดขีดน้ำอยู่ที่นี่ขีดกันไม่หมดเลยครับในทุกพื้นที่ที่เผชิญน้ำท่วมหรือใครเคยเจอน้ำท่วมครั้งสุดท้าย จุดตรงไหนรอย mark น้ำอยู่ตรงไหน mark ไว้ มันอาจจะดีขึ้นก็ได้นะครับว่าต่อมาก็เลยมีคลองระบายน้ำแต่ปกติเราไม่ค่อยเห็นนะครับ เราเห็นแต่มีแผนในเรื่องการตัดถนนเพิ่มแต่เราไม่เคยเห็นแผนในเรื่องการตัดคลองเพิ่มอย่างมากคือขุดลอกคลองซึ่งก็ทำไม่ได้มากเพราะว่างบด้านน้ำของเรานั้นเนี่ยถูกใช้ไปเรื่องการก่อสร้างมากกว่าการซ่อมแซมบำรุงรักษาขุดลอก หรือแก้ไข เราขยายถนนมากกว่าขยายคลองเราเพิ่มเส้นถนนใหม่มากกว่าเพิ่มเส้นคลองใหม่แต่น้ำจะมาเยอะขึ้นกว่าเก่าอีกมากครับคุณจิระ
ครับก็เป็นปัญหานะครับซึ่งต้องปรับกันหลายฝ่ายเลยนะครับทั้งในแง่ของ แต่ละบุคคลแล้วก็ในแง่ขององค์กรในแง่ของภาครัฐผมคิดว่าภาครัฐมีส่วนสำคัญ ในการที่จะ ประเมินแผนประเมินการรับมือแล้วก็ปรับในครั้งต่อไปไม่ให้เกิดเหตุแบบนี้นะ ไม่งั้นเราต้องวายล้อมครอบทุกครั้งเลย
ใช่ อันนี้ ลำบากลำบากภาคประชาชนจริงๆเพราะต้องระดมกันไม่หยุดเลยจะไม่ช่วยก็ไม่ได้ แล้วก็แต่การช่วยนะก็ทำให้เห็นน้ำใจไทยนะครับไม่เคยหยุดหลั่งไหลเลยช่วยเหลือกันเต็มที่เป็นกำลังใจและขอบคุณทุกมือครับ
ครับ นะครับต้องขอบคุณอาจารย์วีระศักดิ์นะครับที่นำเอาเรื่องของจุดอ่อนแผนรับมือภัยพิบัติมาคุยกับเราในวันนี้คงต้องไปคิดกันต่อ ไปวางแผนกันต่อไปหาแนวทางกันต่อนะครับที่จะปิดจุดอ่อนเหล่านี้ยังไงบ้างเพื่อไม่ให้ภัยพิบัติเนี่ยมันเกิดผลกระทบมากอย่างที่เราได้เห็นอยู่ทุกวันนี้วันนี้ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ